แล้วมาอีกแล้วครับผมโบ๊ะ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 ทองออกไปทองทองทองออกไปไม่ออก ขึ้นทองหน่อย ค่อยๆขยับไปเบาๆเบาๆแบบเบาๆ ทันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมโจรปล้นธนาคารนะครับผม จักกันสักหน่อยไปครับผม อุ้ยลืมให้ดูตารางการจ่ายดูตารางการจ่ายกันดีกว่าว่าจะไปโอ้จะลุยอย่างเดียวเลย ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเมื่อกี้โอ้โหกะลุยอย่างเดียวเลยอ่ะเราว่าไม่รอเลยอ่ะ มา ลุยกันก่อนเลยนะดูกันคร่าวๆพอนะครับผมเราลุยกันเลยนะเพราะว่าไม่ไหวละเซียนจัดครับผมเซียน ครับผมเซียนอยากแตกครับผม เซียนมากครับ ออกว่ะเฮ้ย ไปครับผม โดดมาจะเพิ่มมาอีกหนึ่งที ไปฮะไหลเรื่อยๆครับผมแล้ววายมาโบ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  และวายมาอีกไหม วายมาอีกเลยครับผมโบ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  โดดมาโอ้โหไปสักไกลเลย ไปสักไกลเลย ไหลต่อฮะ ไหลต่อฮะ ไหลต่ออีกฮะ อย่าอยู่ที่แค่นี้ครับผมโบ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 และทองออกไปครับผม โดดเข้าไป ไม่โดดเลย ไปต่อฮะ เอาดิ โดดเข้าไปครับผม สวยงาม สวยงามโดดเข้าไป โดดเข้าไป แล้วเหลือไว้ทำไมวะน่ะ แตกแถวนี้ไป โดดเข้าไปครับผม ถือว่ามาดีอยู่ ถือว่ามาดีอยู่โดดอย่างนี้ก็มาดีอยู่ โบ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  ไม่เก้าวินไป นิ่มๆไป นิ่มๆไป ไม่มา ไม่มาไม่มา ไม่โผล่เลยทีนี้ ไม่โผล่เลยทีนี้ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะผมขออนุญาตเพิ่ม bet เลย200ไปเลยไป โดดเข้าไปครับผม โดดเข้ามาแล้ว 1,500 1,500แล้วนี่ก็2,000เข้าไปดิ ไปครับผมไหลไป โบโบโบเพชรออกไป เพชรออกมา1,500โบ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 อุ้ยวายฝั่งไฟวายฝั่งบนขึ้นเยอะเลยแล้วก็7,000นี่ครับผม7,800แล้วมาอีกแล้วผมโบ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 ทองออกไปทองทองทองออกไม่ออก ขึ้นทองหน่อย ค่อยๆขยับไปเบาๆเบาๆแบบเบาๆไม่ออก ก็รับไปเต็มๆนะผมอยู่ที่ 15,000นะผมก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม